รู้สึกว่าเรามีคู่แข่งแล้วนะคะ ดูเธอผู้นี้สิคะ หน้าตาเธอนี่ดูน่ากลัวมากทีเดียวนะ หน้าตาดูสยดสยองกว่าเราอีกนะทุกคน โอ้โห คู่แข่งเริ่มมาแล้วนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะ วันนี้เราก็มาอยู่ในแมป Royal High กันอีกแล้วนะ และวันนี้เราก็จะมาแต่งตัวเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเจ้าหญิงนางฟ้าในแบบนี้นะ หลังจากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยพี่นิวได้แต่งเป็นนี่เลย เจ้าหญิงผีเสื้อสีชมพูทั้งตัวนะคะ ก็มีน้องๆหลายคนมาคอมเมนต์นะว่าอยากให้แต่งเป็นเจ้าหญิงอันนู้นอันนี้บ้างนะคะ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยคงไม่พ้นนี่เลยเจ้าหญิงในวันฮาโลวีนนะ เพราะว่าบรรยากาศใน Royal High เนี่ยเปลี่ยนกลายเป็นวันฮาโลวีนหมดแล้วนะคะ ดูสิสวยงามมากๆเลย เดี๋ยวนะ มันสวยงามยังไง มันต้องน่ากลัวดิทุกคน โอ้โห บรรยากาศนี่แบบว่ามีแต่เอ่อผีฟักทองนะ นี่หัวผีฟักทองตรงนี้นะคะ เอาแหละแล้วก็จะมาบอกธีมในวันนี้กันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้พี่นิวเนี่ยจะแต่งเป็นธีมอะไร แน่นอนว่าต้องเกี่ยวกับเอ่อวันฮาโลวีนนะคะ งั้นวันนี้เนี่ยพี่นิวขอแต่งเป็นเจ้าหญิงมนต์ดำในวันฮาโลวีนนั่นเองนะคะ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวเรานะคะจะมาแต่งกันนะคะ เป็นเจ้าหญิงผีมนต์ดำในวันฮาโลวีนนั่นเอง อันดับแรกเลยนะคะนะ เรามาเริ่มแต่งกันเลยดีกว่า อันดับแรกนะ เราเนี่ยต้องทำการเอ่อเปลี่ยนเสื้อก่อนนะคะ แต่พี่นิวว่าพี่นิวเนี่ยจะเอากระโปรงผีเสื้อนี่แหละ แต่เราจะมาแต่งให้มันเป็นสีดำกันนั่นเองนะคะ เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยพี่นิวเนี่ยเอ่อเสียไปหลาย Robux มาก เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ชุดที่เราซื้อมาให้คุ้มที่สุดนะคะ อันดับแรกเลยไปที่ Dress Up แบบนี้นะทุกคน และเรานะคะก็เอ่อจะมาทำการเปลี่ยนสีกระโปรงก่อนกันแล้วกัน แน่นอนว่าเอ่อเจ้าหญิงผีมนต์ดำเนี่ยต้องเป็นแนวแบบว่าสีดำๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเลือกเอ่อสีดำๆกันดีกว่านะคะ ก็พี่นิวเนี่ยขอเลือกเป็นแบบว่าแนวสีดำๆนะคะ เราก็มาเลือกลายกระโปรงได้นะ แล้วแต่ว่าใครจะใช้ pattern หรือว่าลายแบบไหน นี่เลย เป็นแบบว่าลายวันฮาโลวีนก็มีนะคะ แบบนี้เป็นลายแมงมุม อยากแย่แมงมุมแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเอาเป็นลายประดับเอ่อกระโปรงเราได้ พี่นิวว่าเราเอาเป็นลายแบบว่าอยากแย่แมงมุมก็แล้วกันนะคะ มาดูกันก่อนละกันนะแบบนี้นะ นี่ค่ะ มันก็ว่าไปมันก็ดูสวยเหมือนกันนะ เออว่าไปก็ดูสวยเหมือนกันนะทุกคน ลองมาตรงแสงๆดูนี่ค่ะ ก็ดูสวยนะ ดูสวยไปอีกแบบนึงนะคะ แล้วก็ มีแสงประกายวิบวับแบบนี้ก็ยังดูดีอ่าต่อมาก็จะเป็นที่เสื้อเรานะคะเสื้อเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเป็นแนวแบบว่าโทนสีดำๆเลยนะทุกคนสมมติพี่นิวเอาสีดำกากเพชรนะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้นี่ค่ะเห็นไหมเห็นชุดไหมทุกคนมันก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้นะคะหรือว่าเราจะใส่ลายๆดีทุกคนถ้าเกิดเราใส่ลายๆเข้าไปอันนี้เป็นลายเดียวกับเอ่อกระโปรงนะคะหรือว่าจะเป็นลายหัวกะโหลกดีนะทุกคนนี่ลายหัวกะโหลกตรงนี้นะคะปึ๊บเฮ้ยพี่นิวว่ามันมีสีขาวแซมๆมันก็ดูสวยนะคะอ่ะมาลองดูกันปึ๊บแบบนี้นะคะเฮ้ยทุกคนโอเคอยู่นะไปตรงที่สว่างๆหน่อยนะคะเฮ้ยก็ดูดีเนี่ยเป็นแบบว่าสีดำแซมๆสีขาวหน่อยหลังจากที่เรานะคะเอ่อได้กระโปรงแล้วก็เสื้อมาเป็นแนวโทนสีดำแล้วเนี่ยต่อไปก็จะเป็นนี่เลยทรงผมทรงผมนะคะต้องเป็นแบบว่าสีดำเหมือนกันโอ้มีทรงผมมาใหม่สามทรงนะทุกคนดูดินี่ค่ะทรงนี้ทรงนี้แล้วก็ทรงนี้นะคะมาใหม่สามทรงด้วยกันเดี๋ยวเรามาดูทรงนี้กันก่อนเป็นทรงแฟรงกี้นะคะลองดูก็ดูสวยนะเออดูสวยดีเอาทรงนี้สิทรงนี้ก็ดูแบบว่าเป็นมัดแกะสองข้างนะคะอันนี้ผมสั้นผมสั้นก็มีนะคะผมสั้นก็ก็สวยนะทุกคนแต่พี่นิวว่าเราเอาเป็นทรงนี้ดีกว่าแฟรงกี้นะคะนี่ดูดีต่อไปนะคะเราก็ต้องมาเอ่อเลือกสีผมนั่นเองก็นี่เลยขาวดำโอ้โหเฮ้ยสวยนะทุกคนนี่เป็นแบบว่าสีขาวดำนะคะโอเคสรุปเลยละกันนะพี่นิวขอเป็นสีขาวดำแซมๆกันแบบนี้ละกันนะทุกคนแล้วเราก็ได้สีผมมาแล้วเรียบร้อยอ่ะลองมาดูกันนะคะสีผมสวยงามสีขาวแซมดำนะคะต่อไปเราได้ชุดมาแล้วเอ่อแล้วก็ได้ผมมาแล้วนะคะเอ่อต่อไปเนี่ยเราต้องไปดูปีกครั้งนี้ขอมีปีกแล้วกันนะคะนี่เลยมีปีกนะทุกคนซึ่งตอนนี้พี่นิวมีปีกอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดอันนะคะหรือว่าเราจะไปซื้อปีกใหม่ดีทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเอ่อ Go Shopping ก่อนนะคะซึ่งมันจะมีปีกวันฮาโลวีนมาใหม่ๆเพียบเลยเฮ้ยอันนี้แค่ห้าร้อยเพชรเท่านั้นเลยทุกคนขายถูกมากเลยนะกับปีกในวันฮาโลวีนตอนนี้พี่นิวเนี่ยมีเพชรอยู่ห้าร้อยเพชรนะคะสามารถซื้อปีกอันนี้ได้นะเป็นปีก Pearl of the Moon นะคะหรือว่าไข่มุกแห่งดวงจันทร์ในธีมวันฮาโลวีนอ้าวรออะไรทุกคนเราก็ซื้อเลยสิคะมันแค่ห้าร้อยเพชรนะคะและตอนนี้เราก็เหลือแค่สิบแปดเพชรเท่านั้นเราได้ปีกมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมาดูกันนี่เลย Pearl of the Moon ปีกแห่งไข่มุกดวงจันทร์นะคะเป็นยังไงล่ะเป็นปีกแนวแบบว่าทรงค้างคาวเลยนะคะดูดีสวยงามอล่างช่างมากเลยขอมายืนตรงเสาไฟก่อนละกันนะคะนี่ค่ะและนี่คือที่พี่นิวแต่งนะคะว้าดูดีนะเดี๋ยวนะเหมือนกับว่าลืมอะไรไปอย่างนึงอ๋อหน้าตา หน้าตานะคะไม่ได้เลยอันนี้สำคัญเพราะว่าหน้าตาของผีมนต์ดำเนี่ยมันต้องน่ากลัวหน่อยนะคะจะเห็นว่ามันมีการอัปเดตหน้าตาของวันฮาโลวีนมาใหม่ด้วยและนี่คือหน้าอะไรมาดูกันนะคะทุกคนเดี๋ยวนะ What that เดี๋ยวเฮ้ยมันดูสวยแต่มันก็ดูน่ากลัวนะตรงนี้เห็นปะทุกคนสีเขียวก็มีแล้วก็มีสีฟ้าแบบนี้โหแบบนี้ก็คือแบบน่ากลัวไปเลยนะคะเนี่ยดูปากดิฮะโอ้โหปากนี่น่ากลัวมากอันนี้ดูดีนะดูแบบว่าสวยปนสยองนะคะเอาเป็นอันนี้ละกันนะคะมาดูกันเนี่ยออกแนวแบบว่าเดี๋ยวนะขอดูหน้าใกล้ๆหน่อยเนี่ยออกแนวสวยปนสยอง <laughs> โอเคเราก็ได้มาแล้วนะกับผีมนต์ดำในวันฮาโลวีนนั่นเองนะคะซึ่งเป็นเจ้าหญิงนะทุกคนนี่คือเจ้าหญิงถึงเวลาที่เราต้องไปประกวดกันแล้วนะคะที่นี่เลย Sunset Island มาเหมือนเดิมเลยนะการประกวดนั้นสำคัญจริงๆ <laughs> และพี่นิวก็ได้นั่งเรือมานะคะโอเคนั่งเรือมาและที่เกาะ Sunset Island เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวบอกนะว่าตอนนี้กำลังประกวดกันอยู่โอ้ my god นี่เรามาช้าไปเหรอเนี่ยอ๋อยังนะคะเหลือเวลาประมาณเกือบสามนาทีจะถึงเวลาประกวดแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องมาเขียนชื่อไว้ก่อนนะคะนี่เลยพี่นิวก็ลงชื่อไว้แล้วนะคะเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมาเลือกนะว่าเราจะเป็นนางงามอะไรนะคะต่อมาพี่นิวจะเป็นนางงามเอ่ออีวูเลียแล้วกันนะคะอีวูเลีย <laughs> โอเคเรียบร้อยเหลือเวลาห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์โอเคเข้าสู่ช่วงเวลาการประกวดแล้วนะคะมันบอกว่าต้องรอผู้เล่นอีกหนึ่งคนนะคะอ้าวแสดงว่าผู้เข้าประกวดนี่มีน้อยเกินไปนะทุกคนมีประมาณเจ็ดคนต้องรออีกคนนึงนะมาประกวดกว่าที่เราจะได้ประกวดนะก็ผ่านมาโอ้โหเป็นเก้านาทีสิบนาทีเลยนะคะกว่าจะได้ประกวดแต่ละรอบนี่คือต้องรอเวลาให้มันแบบว่าโปเชโปเชนะทุกคนจะบอกว่าตอนนี้เป็นในธีม Fairy Tale นะหรือว่านางฟ้าบินได้นั่นเองนะซึ่งพี่นิวก็เป็นนางฟ้าในธีมวันฮาโลวีนนั่นเองอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าครั้งนี้เราจะได้มงกุฎมาครอบครองหรือไม่รู้สึกว่าเรามีคู่แข่งแล้วนะคะดูเธอผู้นี้สิคะหน้าตาเธอนี่ดูน่ากลัวมากทีเดียวนะหน้าตาดูสยดสยองกว่าเราอีกนะทุกคนโอ้โหคู่แข่งเริ่มมาแล้วนะคะและตอนนี้ก็ได้เวลาการประกวดแล้วนะทุกคนมาแล้วนะมาเลยกับสถานที่เดิมนะก็มาดูกันว่าผู้เข้าแข่งขันเป็นใครบ้างเนี่ยดูดิคะมีหน้าตาผีมาคนนึงนะคะแล้วก็นี่เลยนี่คือตัวพี่นิวนะคะมาเต็มชุดสีดำทั้งตัวเลยก็ว่าได้แล้วก็มีซินเดอเรลล่ามาด้วยนะแต่ว่าซินเดอเรลล่าไม่มีหน้าตานะทุกคนแปลกมากกับพิธีกรคนเดิมนะคะก็มาดูกันว่าในครั้งนี้พี่นิวเนี่ยจะได้เอ่อสัมภาษณ์หรือไม่มาดูคนแรกเลยนะคะเป็นเนี่ยติงกระเบลนะคะคนนี้แต่งมาในธีมจิงกระเบลนะคะ เป็นนางฟ้าตัวน้อยนะทุกคนนะมีคนบอกว่าซินเดอเรลล่าไม่มีหน้าตาใช่แล้วนี่ค่ะนี่คือซินเดอเรลล่าที่ไม่มีหน้าตาทุกคนโว้ในครั้งนี้เราได้มาตอบคำถามด้วยนะคะไม่น่าเชื่อเลยนะคะโอ้โหหลังจากที่เล่นมา สามสี่ รอบเพิ่งได้มาตอบคำถามคณะกรรมการนะคะกรรมการถามว่าอะไรเนี่ยเขาบอกว่าคุณชอบหมาหรือแมวนะคะอ้าวตอบดิชอบแมวตอบไปเลยนะคะว่าเรานะคะชอบแมวนะคะเอาไว้ทำไมมันขึ้นแค่ ซี เอ ล่ะ cat ไง cat ทำไมมันขึ้นแค่นี้ก็ไม่รู้นะคะโอ้โหเป็นคำถามที่ง่ายมากเลยนะชอบหมาหรือชอบแมวมาถึงเวลาเดินแบบโชว์แล้วนะคะโหพี่นิวเต้นอย่างสนุกสนานมากมายทีเดียวนะคะไม่รู้ว่าจะเต้นอะไรขนาดนี้รู้สึกว่าเราอยู่คนเกือบสุดท้ายเลยนะคะเนี่ยมาแล้วนะคะโอ้เราเกือบคนสุดท้ายเลยนะทุกคนไม่ใช่คนสุดท้ายนี่ค่ะมาแล้วมาแล้วเดินอย่างว่องไวนะสงสัยว่าอันนี้คือซินเดอเรลล่ามาเป็นผีนะคะผีฮาโลวีนคือแบบไม่มีหน้าตาป่ะหรือไงก็ไม่รู้นะทุกคน <laughs> มาแบบไม่มีหน้าตาเลยนะคะไอ้คนนี้ก็แต่งตัวน่ารักนะคะเอออ่ะให้ไปแล้วกันโอเคโหวตวินาทีสุดท้ายก็มาดูกันนะคะว่าใครจะที่หนึ่งที่สองหรือที่สามนั่นเองนะคะที่สามมาแล้วนะได้ไปสี่ร้อยเพชรใครเอ่ย What That Miss Veronica นะคะคือผู้นี้เป็นจิงเกอร์เบลนั่นเองนะคะได้ไปหกร้อยเพชรทีเดียวนะคนที่สองมาแล้วนะคะเป็นซินเดอเรลล่านะคะแต่ว่ามาในหน้าตาผีนั่นเองนะคะส่วนคนที่หนึ่ง What That ไม่ใช่เราเป็นซินเดอเรลล่าไร้หน้านะคะโอ้โหใครจะไปคิดว่าซินเดอเรลล่าไร้หน้านะคะจะได้เป็นที่หนึ่งนะทุกคนและแล้วพี่นิวก็ชวดมงกุฎไปอีกแล้วนะคะไม่เป็นอะไรนะ เราได้แต่อยู่หลังเวทีสงสัยว่าเราแต่งตัวน่ากลัวเกินไปครั้งหน้าเนี่ยอยากให้มาแต่งเป็นเอ่อเจ้าหญิงอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้กันเลยนะคะก็นี่ค่ะก็วันนี้ก็ได้มาแต่งเป็นเอ่อเจ้าหญิงผีมนต์ดำนั่นเองนะก็อดได้มงกุฎไปอีกแล้วนะคะไม่เป็นไรในครั้งหน้าเราก็จะมาแข่งกันใหม่ไม่ยอมแพ้นะคะถ้าเกิดใครชอบให้เล่นแมปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะก็จะมาเล่นให้กันดูเรื่อยๆแล้วก็จะมาแต่งตัวสวยๆให้กันดูเรื่อยๆเลยนะอ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆโหเซ็งเลยงั้นไม่เป็นไรเรากลับมาบินดีกว่านะคะมาหาลูกอมดีกว่าในแมปนี้มันน่าจะมีลูกอมซ่อนอยู่ทุกคนนี่ค่ะเราก็มาบินสวยๆดีกว่านะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มงกุฎมาครอบครองโอ้ต้นไม้นี้หิ่งห้อยเต็มเลยนะคะว้าวต้นไม้สวยมากเลยว่าแต่เราจะไปหาลูกอมที่ไหนแล้วเนี่ยไม่เจอลูกอมแฮะเอ๊หรือว่าเราจะบินไปที่ดวงจันทร์เลยละกันลาก่อยทุกคนขอบินไปดวงจันทร์แล้วกันนะผิดหวังจากการที่ไม่ได้มงกุฎมาครอบครองไปแหละไปดวงจันทร์ดีกว่า